สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับการเฉลยข้อสอบ O-NET ปีการศึกษา 2567 นะคะ ในส่วนของวิชาภาษาอังกฤษน้องๆป.6 นะคะ วันนี้เราจะมาเฉลยในข้อ 4 และข้อ 5 ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อ 4 ค่ะ เป็นการคุยกันระหว่างมิ้นและบีมนะคะ มิ้นและบีมคุยกันว่าอย่างไรนะคะ มิ้นบอกว่า I have to return these books and go to class. I have to return these books and go to class. นักเรียนดูตรงนี้นะคะ I have to ครูขอเสริมให้นิดนึงค่ะ I have to นั้นแปลว่าฉันต้อง เพราะฉะนั้น have to จึงแปลว่าต้องนะคะ ทีนี้นักเรียนเคยได้ยินคำว่า must ไหมคะคำว่า must ก็แปลว่าต้องเหมือนกัน แล้วทีนี้มันต่างกันยังไงระหว่าง have to กับ must นะคะ have to แปลว่าต้อง ต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่ must เป็นต้องที่ไม่ทำไม่ได้เลยนะคะอ่ะ ต่อกันเลยนะคะ I have to return these books นั่นก็แปลว่าฉันต้องคืนหนังสือพวกนี้ and go to class แล้วก็เข้าห้องเรียน เพราะฉะนั้นฟังจากที่มินพูด แสดงว่ามินน่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่รีบ รีบไปนะคะ ไม่สามารถคุยต่อกับบีมได้ เพราะฉะนั้นเมื่อมิ้นอยู่ในสถานการณ์ที่รีบ รีบไปคืนหนังสือ รีบไปเข้าห้องเรียนเนี่ยนะคะ บีมจะต้องตอบมินว่าอย่างไรนะคะ ทีนี้มาดูตัวเลือกที่ 1 ค่ะ ตัวเลือกที่ 1 อ่านว่า thank you แปลว่า ขอบคุณ ถ้ามีคนบอกลาเรากำลังจะไปจากเรานะคะ เราจะบอกว่าขอบคุณไหม มันก็ไม่ใช่นะคะ ตอบขอบคุณไม่ได้ ขอบคุณควรอยู่ในสถานการณ์หรือบริบทการสนทนาที่มีการทำอะไรให้กันช่วยเหลือกันหรือมอบสิ่งของให้กันนะคะ ตัดข้อ 1 ทิ้งไปนะคะ ทีนี้มาดูตัวเลือกที่ 2 ค่ะ see you later see you later แปลว่า ไว้เจอกัน เอาไว้เจอกันใหม่นะ ไว้พบกันวันหลังนะ อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็น่าสนใจเอาเก็บไว้ก่อนนะคะ มาดูตัวเลือกที่ 3 ค่ะ How are you? How are you แปลว่า สบายดีไหม สบายดีไหมอ่ะ คุณสบายดีไหม การพูดว่า how are you เนี่ยเป็นการถามว่าสบายดีไหม เป็นการถามสารทุกข์สุขดิบ เพราะฉะนั้นคนที่โดนถามก็จะต้องมีการตอบมาว่าสบายดีไหม แล้วก็ถามกลับตามมารยาทถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในบริบทที่ต้องการรีบไป เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรถามเพื่อนนะว่าเพื่อนสบายดีไหม เพราะไม่งั้นเพื่อนก็ต้องเสียเวลากลับมาตอบกลับมาถามเราคืนอีกอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 3 เราตัดทิ้งไปก่อนนะคะ ทีนี้มาดูตัวเลือกสุดท้ายค่ะ ตัวเลือกที่ 4 อ่านว่า good morning good morning แปลว่า สวัสดี ตอนไหนคะ ตอนเช้านะคะ หรือว่าอรุณสวัสดิ์นะคะทีนี้เรียนจำไว้นะคะว่า การพูดว่า good morning, good afternoon, good evening นะคะ เป็นการขึ้นต้นบทสนทนาของการทักทายกันแบบสุภาพนะคะ เพราะฉะนั้นในบริบทของการคุยกันระหว่างมิ้นท์กับบีมเนี่ย มันไม่ใช่การทักทายกันนะคะ มันเป็นการกำลังจะบอกลากันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตัด good morning ทิ้งไป เพราะฉะนั้นแล้วเลยอยู่ตัวเลือกเดียวค่ะที่ถูกต้องและเหมาะสมที่สุดนั่นก็คือตัวเลือกที่ 2 นะคะ see you later นะคะอ่ะมาดูกันว่ามินบอกว่า I have to return these books and go to class ฉันต้องเอาหนังสือพวกนี้ไปคืนแล้วก็เข้าห้องเรียนนะคะบีมก็เลยต้องบอกว่า see you later โอเค งั้นเอาไว้เจอกันใหม่นะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูข้อ 5 ค่ะ ข้อ 5 เป็นการคุยกันระหว่าง A และ B ค่ะ A บอกว่า The room is so dark. The room is so dark นะคะ dark ก็แปลว่ามืดเนาะ เพราะฉะนั้น the room is so dark ห้องห้องนี้มันมืดมากๆเลยนะคะถ้าขึ้นมาแล้วว่าห้องห้องนี้ต้องมืดมากๆ เราควรเติมอะไรดีนะคะ แต่ก่อนเติมอย่าลืมมาดู B ก่อนนะคะ เพื่อใช้เป็นการพิจารณาบริบทของคำตอบด้วยนะคะ B บอกว่า okay, I do it right away. Okay, I do it right away. I do it right away นะคะ แปลว่า ฉันจะทำทันทีนะคะ ฉันจะทำทันทีแสดงว่า A ต้องเป็นการขอให้ทำบางอย่าง ถูกไหมคะ ขอให้ทำบางอย่าง เพราะฉะนั้นเราเริ่มได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมแล้วนะคะว่าห้องเนี่ยมันมืด แล้ว A ก็เลยขอให้ B ทำอะไรให้บางอย่าง B จึงตอบรับกลับมาว่าฉันจะทำมันให้ทันทีนะคะ ทีนี้มาดูในตัวเลือก 1-4 ประโยคไหนที่เป็นการขอความช่วยเหลือหรือขอให้ทำอะไรบางอย่าง ทีนี้ครูมีเกร็ดความรู้เสริมให้อีกแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูที่ตัวเลือก การขอความช่วยเหลือหรือขอให้ทำอะไรบางอย่างนะคะ ส่วนใหญ่แล้วมักจะขึ้นต้นด้วยคำว่า can เช่น Can you help me to carry this book? คุณช่วยถือหนังสือเล่มนี้ให้ฉันหน่อยได้ไหม ถ้าจะเพิ่มความสุภาพขึ้นมาก็เหมือนในตัวอย่างข้อสอบที่ครูเคยเฉลยมาก่อนหน้านี้นะคะ ใช้คำว่า could ค่ะ เพิ่มเลเวลของความสุภาพขึ้นมาอีกนะคะ Could you please explain this math question again? ที่นักเรียนคุยกับครูอะค่ะ ขอให้คุณครูช่วยอธิบายโจทย์คณิตศาสตร์ข้อนี้อีกครั้งหน่อยได้ไหมคะทีนี้นอกจาก can และ could แล้วนะคะ มันก็ยังมีคำว่า please อีกคำหนึ่งนะคะ <coughs> เช่น ตรงกับในตัวเลือกเลยค่ะ ตัวเลือกที่ 3 นะคะ Please turn on the light Please turn on the light อันนี้ครูยังไม่แปล turn on the light นะคะ แต่ถ้าเห็นคำว่า please เราก็พอจะรู้แล้วว่าประโยคเนี่ยมันน่าจะเป็นประโยคขอร้อง ขอให้ทำอะไรสักอย่าง หรือขอความช่วยเหลือนะคะ เพราะมันขึ้นต้นด้วย please ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าเราตอบแบบไม่รู้ความหมาย เราก็อาจจะสามารถเดาข้อ 3 ได้ แต่ทีนี้ เพื่อให้เป็นการทำความเข้าใจให้มากขึ้นนะคะ ว่าทำไมข้อ 3 มันถึงถูกอ่ะ เดี๋ยวครูจะพานักเรียนแปลตัวเลือกที่ 3 เลยนะคะ Please turn on the light. Turn on แปลว่าเปิดถูกไหมคะ Please turn on the light ก็จึงแปลว่า กรุณาเปิดไฟให้หน่อยได้ไหมนะคะ ซึ่งเข้ากันกับบริบทเลยนะคะ ที่บอกว่า The room is so dark ห้องห้องนี้มันมืดมาก Please turn on the light ช่วยเปิดไฟให้หน่อยได้ไหม B จึงตอบรับกลับมาว่า โอเค I do it right away โอเค ฉันจะทำมันให้ทันที ทำมันให้ทันทีในที่นี้คือการเปิดไฟในทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ 3 จึงถูกต้องค่ะ ทีนี้มาดูกันว่าตัวเลือกที่ 1 2 และ 4 ทำไมถึงไม่ถูกนะคะ 1 บอกว่า I can't see anything. I can't see anything แปลว่า ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย สมมติว่าถ้านักเรียนนะคะ อ่านแค่ The room is so dark แล้วก็มาดูตัวเลือกที่ 1 คือ I can't see anything นักเรียนอาจจะหลงกลแล้วตอบข้อนี้เลย เพราะเขาเอามาหลอกนักเรียนเลย โดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้ความหมายของ I do it right away ถูกไหมคะ อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตากับประโยคนี้ แล้วถ้าแปลไม่ได้ พอมาเจอตัวเลือกที่ 1ปุ๊บ อ้าว มันเข้าเขา มันไปในแนวทางทิศทางเดียวกัน ก็ตอบข้อ 1 เลย ปึ้ง ผิดนะคะ ผิดเลย ตัวที่ 1 ผิด เพราะตัวเลือกที่ 1 เป็นประโยคบอกเล่าอะค่ะ ประโยคบอกเล่าว่า มันมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ซึ่งมันไม่ได้เข้ากับบริบทที่มีการขอให้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทีนี้มาดูข้อ 2 ค่ะ It is dark outside too. It is dark outside too แปลว่า ข้างนอกมันก็มืดเหมือนกัน อ่ะ ประโยคนี้ก็เริ่มเข้าเค้าอีกแล้ว เพราะมันมีคำว่าอะไรคะ มี dark กับ dark อันนี้เอาไว้หลอกคนที่แปลอะไรไม่ได้เลย แปลความหมายคำคำไหนไม่ได้เลย แต่เจอคำที่มันเป็นคำเดียวกันเขียนเหมือนกัน จึงตอบมันเลย เนี่ยค่ะ เขาเอามาหลอก ส่วนใหญ่แล้วข้อหลอกจะอยู่ที่ข้อ A B หรือ 1 2 ประมาณเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้ความหมายแล้วเราตอบเลย ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ผิดทันทีเลย ทำไมมันถึงไม่เข้ากันกับบริบทอ่ะ มาดูกันนะคะ The room is so dark. ห้องห้องนี้มันมืดจัง It is dark outside too. ข้างนอกก็มืดเหมือนกัน อ้าว ทีนี้พอพูดอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ไม่มีประโยคที่เป็นการขอความช่วยเหลือ หรือขอให้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเลย มันจึงไม่เข้ากันกับบริบทข้อ B ที่ข้อ B บอกว่า okay, I do it right away นะคะ มันก็ไม่เข้านะคะ ตัดข้อ 2 ทิ้งอีกไปเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูข้อ 4 ว่าทำไมข้อ 4 ถึงไม่ถูก The light switch is broken. The light switch is broken. Broken แปลว่า สวิตช์ไฟอ่ะมันพังนะคะ อันนี้เป็นการบอกแจ้งเหตุผลหรือปัญหานะคะ ไม่ได้เป็นการบอกให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือขอให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ มันจึงไม่เข้ากันกับบริบทของประโยคที่บีพูดนะคะเราลองมาพูดให้เข้ากับประโยคดูนะคะ ว่ามันจะเข้ากันไหม The room is so dark. ห้องห้องนี้มันมืดมาก The light switch is broken. แล้วสวิตช์ไฟมันก็พัง โอเค I do it right away. โอเค ฉันจะทำให้ทันที ทำอะไรล่ะคะ ในเมื่อ B ไม่ได้บอกให้ทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นข้อ 4 ก็ผิดนะคะ ดังนั้นแล้วคำตอบที่ถูกนะคะก็คือ 3 นะคะ เราลองมาพูดเข้ากันกับบทสนทนานะคะ The room is so dark. Please turn on the light. ห้องห้องนี้มันมืดมากๆ กรุณาเปิดไฟให้หน่อยได้ไหม Okay, I do it right away. ตกลงฉันจะทำมันให้ทันทีเลย เนี่ยค่ะ มันเป็นประโยคที่เข้ากันกับบริบทแล้วก็สถานการณ์ เพราะฉะนั้นตอบข้อ 3 นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า